สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาที่คิดว่าคนเลี้ยงไส้เดือนทุกคนจะต้องเจอโดยเฉพาะ คนเลี้ยงไส้เดือนมือใหม่นะครับ ปัญหานั้นก็คือไส้เดือนพยายามจะปีนหนีออกจากที่เลี้ยงจะทำยังไงดี ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคุณเห็นไส้เดือนพยายามจะปีนหนี ออกจาก ภาชนะของคุณนะครับ แค่ตัวสองตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะบางทีเขาก็มีนิสัยซุกซนชอบสำรวจชอบอะไร แต่นะครับแต่ถ้าคุณเห็นเป็นระดับหลายร้อยตัวพยายามจะไต่หนีขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าที่เลี้ยงหรือภาชนะของคุณเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ และนี่คือสาเหตุหลักๆที่ทำไมไส้เดือนของคุณถึงพยายามจะหนีจากที่เลี้ยง สาเหตุแรกครับ อุณหภูมิ ถ้าร้อนจัดนะครับ อาจจะทำให้ไส้เดือนปีนหนีได้ครับ อากาศร้อนคือศัตรูตัวฉกาจ ของคนเลี้ยงไส้เดือนเลยนะครับ และด้วยเนื่องจากประเทศไทยมีอากาศร้อนในหน้าร้อนเนี่ยร้อนมากๆนะฮะ และที่สำคัญคือมีระยะเวลาที่เป็นหน้าร้อนยาวนาน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนักเลี้ยงชาวไทยก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้บ่อยๆ วิธีแก้ครับง่ายๆเลยก็คือพยายามเลี้ยงไส้เดือนของคุณที่มีอยู่ในที่ที่มีร่มเงาตลอดเวลานะครับ ไม่ควรจะเลี้ยงกลางแดดเด็ดขาด ถ้าเป็นหน้าร้อนร้อนจัดจริงๆเนี่ยสามารถที่จะใช้พัดลมเป่าช่วยได้ครับในบริเวณที่เลี้ยง สาเหตุที่สองครับ รังไส้เดือนมีน้ำท่วมขังหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไส้เดือนปีนหนีได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำขังเนี่ย ไส้เดือนอาจจะจมน้ำตายได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนวทางแก้ไขก็คือง่ายๆเลยครับ เจาะรูด้านใต้ของภาชนะด้วยครับ เพื่อป้องกันให้เพื่อไม่เพื่อให้น้ำมีทางระบายออกมาได้นะครับ ไม่ให้เกิดการท่วมขัง สาเหตุที่สามครับ bedding ของคุณมี กรวดหินดินทรายที่มีความแข็งและแหลมคมปะปนอยู่มาก อย่างที่เคยบอกครับว่าไส้เดือนเขาเป็นสัตว์ที่มีผิวบางนะครับ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปะปนอยู่ใน bedding ของคุณเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ไส้เดือนพยายามย้ายที่อยู่ได้ แนวทางการแก้ไขก็ง่ายมากครับ พยายามกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกนะครับ สาเหตุที่สี่ อาหาร หรือ bedding ใกล้จะหมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าความหิวโหยก็จะทำให้ไส้เดือนหนีออกออกไปหาอาหารที่อื่นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คด้วยนะครับว่าอาหารของไส้เดือนที่คุณเลี้ยงอยู่เนี่ยมันใกล้จะหมดหรือมันพร่องเกินไปหรือยัง ถ้าหมดแล้วก็เติมลงไปนะครับ สาเหตุที่ห้า bedding มีความเป็นกรดมากจนเกินไปครับ ดังนั้นแล้วผู้เลี้ยงไส้เดือนควรจะหมั่นตรวจเช็คค่า พี เอช ของ bedding อยู่สม่ำเสมอนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆครับ พวกตามร้านเอ่อเครื่องเขียนก็น่าจะมีนะครับ ใช้กระดาษลิตมัสนะครับ แนวทางการแก้ปัญหา bedding เป็นกรดนะครับ ที่ผมใช้อยู่แล้วก็ได้ผลดีก็คือการใช้เปลือกไข่บด นะครับ เอามาบดแล้วก็โรยใน bedding ครับ หรือบางบางที่ใช้ปูนขาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สาเหตุที่หก ความแออัดครับ ปริมาณไส้เดือนในที่เลี้ยงของคุณมันมันแออัดมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าไส้เดือนต้องการพื้นที่ในการเจริญเติบโตและการขยายพันธุ์ครับ หากมีไส้เดือนเอ่อ มากเกินไปในใน <coughs> ในบริเวณที่เลี้ยงนะครับ ก็อาจจะทำให้ไส้เดือนพยายามปีนหนีได้ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อเลี้ยงไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าไส้เดือนของคุณมีการขยายพันธุ์จนประชากรในในภาชนะนั้นๆนะครับ มีความแออัดมากจนเกินไป ก็ควรจะแบ่งครึ่งออกมาไปสู่ภาชนะอื่นนะครับ สาเหตุที่เจ็ดครับ ความสั่นสะเทือนในบริเวณที่เลี้ยง ไส้เดือนสามารถรับรู้ได้นะครับ ในกรณีที่บริเวณรอบๆที่เลี้ยงนะครับ มีแรงสั่นสะเทือนอย่างเช่นอาจจะมีการก่อสร้างอยู่มีการเจาะเสาเข็มอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สาเหตุที่แปด อันนี้เป็นสาเหตุที่ simple ที่สุดเลยครับ แต่ก็เจอบ่อยที่สุดเหมือนกัน ก็คือไส้เดือนไม่ชินถิ่นที่อยู่ใหม่ครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากสำหรับไส้เดือนที่มีการย้ายย้ายที่อยู่เดิมไปสู่โทษครับ ย้ายจากที่อยู่เก่าไปสู่ที่อยู่ใหม่นะครับ เช่นคุณอาจจะเพิ่งซื้อพันธุ์ไส้เดือนมา ก็ต้องให้เวลาไส้เดือนในการปรับตัวกับรังใหม่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันครับ สำหรับแนวทางการแก้ไขครับ ก็ถ้าบริเวณที่เลี้ยงของคุณมีหลอดไฟนะครับ ไฟนีออน ก็ให้เปิดทิ้งไว้นะครับ สัก หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ อย่างที่บอกว่าไส้เดือนเขามีความไวต่อแสงนะครับ เวลาเขาเจอแสงเนี่ย เขาจะพยายาม หลบลงไปในที่ร่ม นะฮะ การที่เปิดไฟทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง คืนนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาไส้เดือนปีนหนีในวันแรกๆที่เพิ่งจะได้ไส้เดือนมาใหม่ได้ นะครับ เอาละครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหากับการที่ไส้เดือนพยายามจะปีนหนีจากที่เลี้ยงนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel เล็กๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ